หากพูดถึงนกกาเหว่า หลายคนก็น่าจะรู้ถึงนิสัยการนำเอาไข่ของตัวเอง ไปวางไว้ให้นกชนิดอื่นเลี้ยง ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ นกกาเหว่าถือเป็นนกปรสิตชนิดหนึ่ง แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในโลกของปลาก็มีปลาที่ใช้วิธีเดียวกับนกกาเหว่า แต่มันออกจะดูร้ายกาจกว่าเล็กน้อย ต่อไปมาดูเรื่องราวของเจ้าปลาดุกคักคู ปลาดุกคักคูคืออะไร ในโลกนี้มีนกมากกว่า เก้าสิบ สายพันธุ์ รวมถึงนกกาเหว่าที่เป็นปรสิต พวกมันจะไม่สร้างรัง แน่นอนว่าจะไม่เลี้ยงลูกด้วย แต่จะอาศัยนกชนิดอื่นเพื่อเลี้ยงดูลูกของพวกมัน และปลาดุกคักคูหรือปลาดุกนกกาเหว่าก็เป็นปลาที่ใช้กลยุทธ์เดียวกันกับนกกาเหว่า สำหรับปลาดุกคักคูเป็นปลาน้ำจืดที่ยาวได้ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร พวกมันมีถิ่นกำเนิดในทะเลสาบแทนกันยิกาในแอฟริกาตะวันออก ในธรรมชาติปลาชนิดนี้มีเป้าหมายค่อนข้างพิเศษ ซึ่งก็คือปลาหมอสีที่อยู่บริเวณนั้น นั่นเพราะปลาหมอสีหลายชนิดเป็นปลาอมไข่และเลี้ยงดูลูกๆเอาไว้ในปาก และเมื่อถึงช่วงเวลาผสมพันธุ์ของปลาหมอสี มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีของปลาดุกคักคูเช่นกัน เมื่อถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์ คู่ผัวเมียปลาดุกคักคูจะรอให้ปลาหมอสีเริ่มผสมพันธุ์ และด้วยความที่ปลาหมอสีจะวางไข่ไว้ที่พื้น และให้ตัวผู้ปล่อยน้ำเชื้อแล้วจึงค่อยอมไข่เข้าไปในปาก จังหวะนี้แหละที่คู่ผัวเมียปลาดุกคักคูจะเริ่มเข้ามาก่อวินาศกรรมในกิจกรรมสำคัญของปลาหมอสีอย่างรวดเร็ว พวกมันไม่ได้ว่ายเข้ามากวนเฉยๆ แต่จะจิกกินไข่ของปลาหมอสีที่เพิ่งวางไข่ไว้ที่พื้นใหม่ๆ จากนั้นมันก็จะวางไข่ของพวกมันลงไปแทน แน่นอนว่าปลาหมอสีก็ไม่อยู่เฉยๆอย่างแน่นอน มันจะขับไล่ปลาดุกคักคูออกไปอย่างดุเดือด แต่ยังไงซะ ถ้าภารกิจของคู่ผัวเมียปลาดุกคักคูยังไม่สำเร็จ มันจะกลับมาใหม่อยู่ดี และต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องนี้ปลาดุกคักคูเป็นปลาที่หน้าด้านหน้าทนเป็นอย่างมาก ในจังหวะชลมุนนั้นเอง ปลาหมอสีจะเริ่มงงว่าไข่ไหนเป็นของตัวเอง ไข่ไหนเป็นของผู้บุกรุก สุดท้ายมันต้องอมไข่ทั้งหมดเข้าไปในปาก เมื่อถึงตอนนั้น ภารกิจของคู่ผัวเมียปลาดุกคักคูก็จะเสร็จสิ้น จากนั้นมันก็จะสะบัดตูดจากไป หลังจากนั้นโศกนาฏกรรมก็จะเกิดขึ้นกับลูกของปลาหมอสี ต่อไปเป็นขั้นตอนของโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายของลูกปลาหมอสี หลังจากที่ปลาหมอสีอมไข่เข้าไปแล้ว ไข่ทั้งหมดจะฟักตัวอยู่ในปาก ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่เพราะปลาดุกคักคูนั้นพิเศษ พวกมันคล้ายกับนกกาเหว่าที่ไข่ออกแบบมาให้ฟักเร็วกว่าปกติ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สาม วันเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ลูกของปลาดุกคักคูจะแข็งแรงกว่าลูกของปลาหมอสีมาก แถมยังออกมาก่อนและเป็นปลากินเนื้อด้วย และเมื่อมาถึงตรงนี้ หลายคนก็น่าจะนึกภาพออกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อลูกของปลาดุกคักคูเกิดมาก่อน ใช่แล้วอาหารเต็มไปหมด ลูกของปลาดุกคักคูจะเริ่มกินไข่ที่ยังไม่ฟักออกมา มันจะเริ่มกินเท่าที่กินได้ จนสุดท้ายก็จะกินจนหมด นี่คือธรรมชาติที่ร้ายกาจของปลาดุกคักคู พวกมันไม่เพียงส่งลูกของมันให้กับปลาอื่นเลี้ยง แต่ยังใช้ลูกของปลาอื่นเพื่อเป็นอาหารเลี้ยงดูลูกของพวกมันอีกด้วย แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ รอจนถึงวันที่ปลาหมอสีต้องคายลูกของมันออกมา วันที่มันจะได้เจอลูกน้อยที่น่ารักของพวกมัน แต่ก็ต้องพบกับเรื่องประหลาดใจ เพราะลูกๆของมันเป็นปลามีหนวด และลูกที่แท้จริงของพวกมันก็อาจจะไม่เหลือเลยแม้แต่ตัวเดียว และรู้หรือไม่ว่าหากลูกของปลาหมอสีถูกกินจนหมด พวกมันก็จะกินกันเองเช่นกัน แต่จะให้ทำยังไงได้ถึงจะเห็นลูกมีหนวด แต่ปลาหมอสีจำเป็นต้องเลี้ยงลูกของปลาดุกคักคูต่อไปจนกว่าพวกมันจะแข็งแรงพอ และเมื่อถึงวันนั้น ลูกของปลาดุกคักคูก็จะจากไปโดยไม่สนใจแม่ที่เลี้ยงดูมันเลย และนี่คือวิธีการของปลาดุกคักคู ต่อไปเป็นเรื่องราวน่ารู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับปลาดุกคักคู ปลาดุกคักคูซึ่งอยู่ในครอบครัวของปลาดุกกลับหัว ซึ่งมีอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชนิด แน่นอนว่าพวกมันไม่ได้ว่ายน้ำกลับหัวกันทุกตัว โดยปลาในสกุลนี้จะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆในทวีปแอฟริกา และปลาดุกคักคูก็เป็นหนึ่งในหลายชนิดที่มีสีสันสวยงามเป็นที่น่าประทับใจ จนกลายเป็นปลายอดนิยมชนิดหนึ่งของบรรดานักเลี้ยงปลาสวยงามทั้งไทยและต่างประเทศ สำหรับลักษณะของปลาดุกคักคูและปลาตัวอื่นในสกุลเดียวกันคือ มีรูปทรงยาวเรียวไม่มีเกล็ดและผิวหนังก็ไม่แข็งแบบปลาแคทฟิชบางชนิด เช่นในกลุ่มปลาซักเกอร์หรือปลาแพะ บริเวณปากมีหนวดสามคู่ ดวงตาโตผิดจากแคทฟิชสกุลอื่น ครีบกระโดงตั้งชัน ส่วนปลายครีบแหลมเป็นเส้นยาว สันของก้านครีบกระโดงและครีบอกเป็นเงี่ยงแข็ง ครีบหางเป็นแฉกว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วมาก มีขนาดแตกต่างกันตั้งแต่เล็กสุดที่ หก เซนติเมตร ไปจนถึงใหญ่สุดที่ สามสิบ เซนติเมตร ในการเลี้ยงดูปลาดุกคักคู คุณสามารถให้มันกินปลาขนาดเล็ก ไลทะเล อาหารเม็ดหรือหนอนแดงกับมันได้ ในเรื่องการสังเกตเพศถือว่าทำได้ค่อนข้างยาก โดยเฉพาะเมื่อปลามีขนาดเล็ก แต่หากคุณต้องการรู้จริงๆ ให้ลองสังเกตที่ใต้ช่องท้อง ตัวเมียจะมีอวัยวะเพศค่อนข้างกลม ซึ่งแตกต่างจากตัวผู้ และเมื่อโตเต็มวัยตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ และเป็นปลาที่ชอบอยู่ในน้ำค่า พี เอช แปดถึงเก้า อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สุดท้ายก็ขอสรุปท้ายเรื่องซะหน่อย สำหรับปลาดุกคักคู แม้จะดูแปลก แต่ก็เป็นปลาที่น่าเลี้ยง และคุณยังสามารถขยายพันธุ์พวกมันได้ในตู้ปลาอีกด้วย แน่นอนว่าจะต้องเตรียมสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับพวกมัน อย่างเช่นต้องมีปลาอมไข่อาศัยอยู่ในนั้น ต้องมีตู้ที่มีขนาดใหญ่เพียงพอ ควรมีหินซ้อนทับกันเยอะๆ เพื่อให้ปลาได้มีที่หลบซ่อนเป็นต้น และลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งคือ มุกเดิมของปลาดุกคักคูอาจจะใช้ไม่ได้ผล หากได้ไปเจอกับปลาอมไข่ที่มีประสบการณ์ ต่อไปเป็นเรื่องแถมครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของปลาดุกกลับหัวไปแล้ว ผมก็มาแนะนำเรื่องของปลาดุกกลับหัวชนิดหนึ่งให้ได้รู้จักกัน โดยปลาดุกกลับหัวหรือปลากดกลับหัวเป็นปลาที่แปลก และตัวที่ผมจะแนะนำให้รู้จักกันคือ ปลากดกลับหัวพม่า หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าปลากดกลับหัว หรือ Upside Down Catfish ปลาชนิดนี้มีพฤติกรรมว่ายน้ำที่พิเศษ มันจะว่ายน้ำกลับหัว และไม่ได้ทำแบบชั่วคราว แต่การว่ายน้ำส่วนใหญ่ของพวกมันจะเป็นแบบกลับหัว ด้วยการว่ายหงายท้องเหมือนท่าว่ายกรรเชียงของมนุษย์ เชื่อกันว่าเหตุผลที่มันว่ายน้ำเช่นนี้ มาจากการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะที่ใช้ในการทรงตัวของกระดูกหูและถุงลมของปลา ทำให้ปลามีพฤติกรรมในการหาอาหารที่ไม่เหมือนปลาชนิดอื่น เนื่องจากปลากดกลับหัวชอบหากินบริเวณท่อนไม้หรือตอไม้ที่จมน้ำอยู่ การที่มันว่ายน้ำแบบนี้จะทำให้เข้าและออกตามซอกไม้ได้ดีกว่าปกติ และอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งคือ น่าจะมาจากการที่ว่ายน้ำกลับหัวบนผิวน้ำจะสามารถรับออกซิเจนได้ดีขึ้น และถ้าอยากเลี้ยงปลาชนิดนี้ก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะครับ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของปลาดุกคักคู ปลาที่มอบโศกนาฏกรรมให้กับครอบครัวปลาชนิดอื่น ก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย